นี่ว่ามันสวบสวบบักโลกวน
อยู่บนไหน
นี่อยู่นี่นี่นี่
เนื้อกรอบนี่หยัง
กุ้งมันง่อมครับกุ้งมันง่อม
เนี่ยไอ้ ไปโลกกล้วยมันสวบ
นี่หยัง
ที่ออกเกี่ยวนี่
สาหน้าบ้านครับกุ้งมันง่อมเลยเห็นมันมีแต่กุ้งเลย
ทำมาดูพ่อพ่อสองคำนี่สวบปั๊บ
อุ้ยบ่อยากไม่เอาตัวใหญ่อะ
กุ้งมันรัวเลยนี่ครับนี่
ลูกไป ตัดเลย
ลงไปข้างล่างเลยพอบน
ก็เปียกเลยว่ะ
ลงไปเลิกเป็นหยังบี้ยันเปียกอยู่
เอ้ยอ่ะ
ผมบ่มีสวิง
คนจันนี่คุณโอ้โห
ลูกป้าหยัง โอ้ยป้าสั่งเหยียบอู้ป้าสั่งเหยียบคือหลายติหึ
อ๋อครับ
อู้ยแพ้ป้าสั่งเหยียบมาปล่อยนี่หึ
เกิดเองมันว่ะ
บ่แม่นนะ
สันลงมาแตกกระแสสันลงมา
ลูกอยากขายเลย
อีป้าสั่งเหยียบโอ้ยแม่เอ้ยอี
โอ้ยแหวนรุดหาย แหวนเกือบรุดหาย
เนี่ย
แหวน รุดนี่หายตายก็ด่าตาย
โอ้ ถือเอาคู่ อู้ยป้าสั่งเหยียบอี แม่นว่าพวกป้าสั่งเหยียบไปเนาะ อู้มันคือหลายแห่งกะเถะ
แค่มันขาดแต่มันแค่บ่ขาด
อู้ยป้าสั่งเหยียบยะ
ถึงไฟล่นขาดโผดนึงวะ
กุ้งบ่ค่อยเข้าเนาะมันบ่ทันกุ้งบ่
เขาพังมันแล้ว ตอนฟังลูกตีนของมันของถือกุ้ง
นะ โอ้ป้าสั่งเหยียบมีเสยเนาะผมว่าแต่ไม่แต่ในห่วย
บ่แล้ว
ปัดอยู่นี่ปัดของมันเลยตัวนี้แหม ป้าสั่งเหยียบ มันเฮาขึ้นป้าหยังก่อน
นี่แค่บ่ขาด กระสุนไฟไม่เพื่อ
โอ้แต่เสียดายเพ
แค่ดีๆไปซุ้มไม่ขาดหมดเลย
จวดเร็วพวกนี้จวดไปนี่นี่จวดไปอีกรอบนึงนี่ไปนี่นี่ นั่นไปนั่น
โอ้สิละเลาะขึ้น เล็กก็ยาก
ค่อยๆไปไวค่อยๆไปไว
มันก็เอามาเท โอ้แต่ไปนี่ได้นี่แจ้งเลยแล้วนี่ก็ขึ้นมันได้แม่แต่ไหนแต่ไปได้
เอาเทลงเถอะล่ะ จับดีเด้อนี่นี่ของผมนี่
หนอ
จับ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 วะ
จับอีกคู่น้องเด้อ อีกคู่น้องเด้อ
นี่ <laughs> ปลาสั่งเหยียบมีเสย เต็มถังสีปลอบาทนี่ อีโพ
อีกวันนึง
ลอง
ไปหอดก็ไปก็ได้หอดนี่มันได้
ไปหอดได้ ลองไหมมันเคลื่อนไปได้
ว่ามันนี่มันนี่นี่ หอดนี่
โอ้ทีมงานปลาสั่งเหยียบครับทีมงาน ปลาสั่งเหยียบ มัน
นี้เคลียร์ข้อละ
ไอที่บ่แม่นของบริษัทเด้อครับเพราะว่ามันสิปล่อยเมือกนี่เมือกมันนี่เมือกมันนี่ มันสิปล่อยเมือกมันออกมาครับปล่อยเมือกออกมา ปลานิ่นนี่ ปลานิ่น ปลานิ่นก็หลายแห้งครับ นี่ปลานิ่น สระ หมู่บ้านฝนตก คล้ายๆกับว่ามันนอกน้ำนะนี่เต็มเลยนี่ กุ้ง นี่ปลาครับ นี่กุ้งนี่ เต็ม หลายครับ
ทางคุณไหมผมต้นเด้อ ผมต้นก็มาคุณไหม
เอาตักเพียงมองค่อยลง
ซูมไฟใส่เด้อเนาะ
โอ้ยเขาตั้งความสะอาด บนหล่องน้ำไหลเห็นว่ากระตูด สิ่งเหลือ
เฮ้ย ไม่คุณนี้
ดันมากเลย
เนาะออกกองขาดมัน
ป้อง เดี๋ยว
โอ้เห็ดปลาหน่อยเนาะปลาแดกเนาะเป๊ะเลยบ่ต้องไปขี่ได้ปลาตัวนี้
อุกระเสียบได้
บ่กูกินอะไร
โอ้ถ้าทอดนะตัวนี้
มันบ่อันนี้ได้
โอ้ถ้าทอดนี่ผมบอกตรงเลยสุดยอด
แม่น
นี่ทอดปลาสั่งเหยียบนี่ทอดแซ่บอีหลี
มันกรอบ
นี่แหละครับ สระหน้าบ้านครับ มันถ้าฝนตกปุ๊บนี่คล้ายๆกับว่าปลามันสินอกน้ำไหม ปลานอกน้ำปุ๊บกุ้งมันก็ง่อมมานี่นี่เห็นบ่นี่มันนี่กุ้ง กุ้งมันลอยนี่เห็นบ่นี่ ใช่ครับบ้านมันก็นอกน้ำ แบบมันนอกน้ำไหมคล้ายๆกับว่า อุณหภูมิคือหยังมันอาจจะ บ่ตรงสเปคมันก็นอกน้ำนี่เต็มเลยมันลอยอยู่พุ่น เป็นสระใหญ่ครับสระใหญ่เติบอยู่ นี่ทั้งสีนี่ เขาลากรอบเดียวนี่ทั้งสีเลยครับทั้งสีเกือบเต็มทั้งสีแล้ว ปลาสร้างเหยียบครับ เห็ดปลาแดกนี่อย่างดีเลยปลาหน่อยนี่ นี่แหละปลาสร้างเหยียบ
หัวแม่นเขาเอิ้นบอกแต่เช้าของสิได้ไปเอิ้นแต่เช้า
โอ้ผมนางเมืองแตงแตงเสามันขึ้นเต็มอยู่
มาย่านจันทร์กับบ่ได้สังเกต
พุ่นคือบ่อยพุ่นเลยบ่พ่องไอ้พุ่นเลยไปยังพุ่น
ไปบ่ได้
มันเลิกนะ
ทึ่งทึ่งทึ่ง
ที่นี่แล้วนี่ ถ้าคุณไปยาก
นี่ว่าอยากไปหนีวันไปบ่ได้
ไปบ่ได้แล้ว เอาคืนนี่น้ำนี่ ทำไมเราข้อเขาจะขึ้นบัน
สันกุ้งเนี่ยนั่นนี่ในกุ้งเนี่ยนั่น
กุ้งเขาละดิ้งเลยกันเห็นบ่
เออกุ้งมาแล้วคือบ่จวดรอบนึงไปพุ่นกับพุ่นบ่เจ้าแม่
เลาะมาแต่คุณอีกรอบนึงของ
ยางอ่ะ
บ่ได้ลาบ
สั่นลงมาดิตาสายสั่นลงมา สั่นลงมาสั่น
อีรอบนี้มีแต่กุ้งเลยล้วนๆเลย
กุ้งวะ
พอพอพอ
เดี๋ยวสิรุดให้
อืม กุ้ง
เดี๋ยวสิไปยิบแพร่ไว้ซ่อมแพร่ไว้ก่อนบ่ไหว
ล่างงิบไว้เอา งิบมาขางน้ำเด้อ
มันก็งอกอีกจังไหนเพราะสงสัยแล้วว่ามัน น้ำมันเหม็นๆมันงอมจังไหน
นี่ครับ ปลาสร้างเหยียบครับ มันง่อมครับทีมงาน FC ที่ละนี่ ล้วนๆเลย คุณนี่ครับ มันง่อมครับ สาหนาบานนี่แหละ